อ่ะมาดูประเด็นแรกกันนะฮะที่เกี่ยวเนื่องจากกรณี reciprocal tariff ของสหรัฐที่ประกาศออกมาล่าสุด
ครับ
ก็เมื่อวานมันมีหลายปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทย
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าต่างกรรมต่างวาระ
อือฮึ
คือบางหุ้นเนี่ยก็ถือว่าได้รับอานิสงส์
อ่า
จากกรณีดังกล่าว
ใช่
นะแต่ก็เป็นส่วนน้อยเพียงเท่านั้นนะฮะเนื่องจากว่าหุ้นส่วนใหญ่
ครับ
ก็ตอบรับในเชิงลบนะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามที่มีการคาดหมายเอาไว้ก็มันมีทั้งลบที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
ครับ
กับลบที่ได้รับผลกระทบในเชิงของ sentiment นะ
อ่า
เออไปดูลบแรกก่อน
ครับ
ลบแรกเนี่ยต้องบอกว่าเกี่ยวข้องโดยตรง
อ่าโดยตรงนะ
และมันมีอยู่สองดอกหนักๆดอกแรกเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการที่เวียดนามเองก็โดนขึ้นภาษีหนักเหมือนกันและหนักกว่าเราด้วยเวียดนามโดนไป
<laughs> ครับ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
ไทยโดนไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะดอกที่สอง
อือหือ
มันประหนึ่งโดนย้อนเกร็ด
อือหือ
ถ้ายังจำกันได้ จีนเองเนี่ยเขาก็มีการใช้แท็กติกแก้เกมนะฮะหลังจากที่เกิดเรื่องของ
ครับ
trade war กับทางสหรัฐแล้วก็มีเรื่องการ sanction กันเกิดขึ้น
อืม
นะก็มีการย้ายฐานการผลิตสินค้าหลายรายการเนี่ยเข้ามายังประเทศไทยแล้วก็สวมสิทธิ์
ครับ
ความเป็นไทยในการส่งออก
อืม
ไปยังสหรัฐและประเทศพันธมิตร
อ่าอ่าใช่
นะ
ครับ
ทีนี้พอไทยโดนปรับขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
มันก็ประหนึ่งโดนย้อนเกรดว่านี่
อืม
ใช้แท็กติกแก้เกมมาตอนนี้เหมือนเขาจับได้ไล่ทัน
อ่า อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
เรากำลังพูดถึงหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะ
อืม
เมื่อวานปรับตัวลงหนักเลยทีเดียวโดยเฉพาะตัวของ WHA และ AMATA
ใช่
ก็ต้องบอกว่าทั้งสองบริษัทนี้มีการลงทุนในเวียดนามที่เป็นพอร์ชั่น
อือหือ
สำคัญนะ
ใช่
เป็นก้อนที่มีนัยยะขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้รับอานิสงส์จากการที่จีนย้ายฐานผลิตมายังประเทศไทย
ใช่
ก็มีทั้งยอดขายที่ดินที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะการเช่า warehouse นะต่างๆมันก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาสนับสนุนผลการงานในช่วงที่ผ่านมาแต่พอมันเกิดประเด็นปัญหาตรงนี้ขึ้นเอ่อแน่นอนมันเหมือนงานเลี้ยงเนี่ย
อืม อ่า
ต้องมีวันเลิกราถูกไหม
อ่าใช่ใช่เลิกลา
คือปาร์ตี้มันจบแล้วทุกคนต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน
อ่าใช่
เมื่อวานนี้เราจึงได้เห็นปรากฏการณ์ขายถล่มหุ้นนิคมอุตสาหกรรม
อืม
นะอย่าง WHA และ AMATA ที่เกิดขึ้น
อ่าก็เรียกว่าเป็นงานเลี้ยงที่เลิกลาเร็วกว่ากำหนดนะ
อืม
ก็ถือว่าเร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้อย่าง WHA นะครับปรับตัวลดลง สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ สามบาทสิบสตางค์ลงไป สามสิบหก สตางค์ AMATA นี่ปิดที่ สิบแปด บาทนะครับลดลงไป สามบาทสามสิบ สตางค์นะฮะลดลง สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อวานนี้นะสองหุ้นนี้นะครับ
อืม
ในแง่ของ WHA บ้างฮะคุณจรีพรจารุกรสกุลนะครับประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของ WHA ก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่ากรณีที่สหรัฐอเมริกาประกาศปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากไทย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าอยู่ในระดับที่สูงกลุ่มในสูงกลุ่มที่สูงนะครับน่า
กลุ่มที่สูงที่สุด
อ่าน่าจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมด้วยก็ส่งผลให้เมื่อวานนี้ฮะแรงขายเนี่ยเข้ามาในหุ้น WHA ก็ทำให้ปิดตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นนั่นเอง อันนี้ก็ยอมรับนะว่าจะได้รับผลกระทบต่อกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะครับ คุณจริพรก็บอกว่าทั้งนี้นะฮะการที่สหรัฐปรับขึ้นภาษีนำเข้าจากไทยดังกล่าวนะเป็นหนึ่งในปัจจัยลบที่ทีมบริหารของบริษัทนะครับได้เฝ้ารอติดตามอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การปรับภาษีรอบแรกและมองว่าการบริหารจัดการมองว่าจะบริหารจัดการ
ยังอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้นะฮะดังนั้นก็มีการประเมินนะว่าการปรับขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกาโดยรวมทั้งสองรอบเนี่ย
อ่า ครับ
ประเทศไทยก็ถือเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบแต่ก็ถูกปรับขึ้นภาษีน้อยที่สุดอันนี้จากที่เขาคาดการไว้ตอนแรก
ครับ
โดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับตัวเลขของจีนที่มีการปรับขึ้นภาษีนำเข้ามาสองรอบรวมเฉลี่ยเกินกว่า
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เวียดนามที่มีการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสองรอบรวมเฉลี่ยเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมองในแง่การเชื่อมโยงกับธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยตนก็คิดว่าประเทศไทยยังเป็นศูนย์ลงทุนนะฮะที่ดีและก็น่าจะยังได้รับผลบวกจากการย้ายฐานการผลิต
อืม
ขณะที่แนวโน้มภาพรวมการดำเนินงานของกลุ่ม WHA นั้นนะฮะตนก็ประเมินไว้ที่กรอบเดิมในทุกด้านแม้ว่านักวิเคราะห์จะมีมุมมองเชิงลบต่อกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับผลลบต่อยอดขายที่ดินแต่กลุ่ม WHA เนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าจะมียอดขายที่ดินเป็นไปตามเป้าหมายที่เคยตั้งเอาไว้ที่ สองพันห้าร้อย ไร่โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็มียอดขายที่ดินออกมาสูงนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าสูงสุดเป็นประวัติการด้วยโดยเป็นที่ดินรอโอนกรรมสิทธิ์ในปีนี้อยู่จำนวนมากรวมถึงยอดขายที่จะเกิดขึ้นนะฮะยอดขายใหม่ในช่วงระหว่างปีนี้ก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนนะครับให้บริษัทยังคงสามารถรักษาการเติบโตได้นะฮะส่วนผลการดำเนินงานในปีนี้เนี่ยก็มีทิศทางนะครับที่จะเติบโตได้ดีขึ้นทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็กำไรครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการประเมินตรงนี้ในส่วนของผู้บริหารของ WHA มาดูในแง่ของนักวิเคราะห์กันบ้างฮะอย่างบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนี่ก็มองว่ากรณีสหรัฐประกาศขึ้นภาษีศุลกากรตอบโต้กันในครั้งนี้นะครับก็ประเมินว่าจะกระทบต่อความต้องการที่ดินในในนิคมอุตสาหกรรมของไทยนะครับแม้ว่าสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากไทยน้อยกว่าเวียดนามที่ถูกเรียกเก็บถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่อาจเป็นปัจจัยทำให้ภาคธุรกิจชะลอการลงทุนเนื่องจากว่าภาระภาษีที่เพิ่มขึ้นแต่ต้องติดตามนะครับว่ารัฐบาลไทยจะมีแนวทางอย่างไรก็อาจจะต้องหาสิทธิประโยชน์ทางภาษีอื่นๆเพื่อชดเชยผลกระทบดังกล่าวนั่นเองนะครับ
แล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าหุ้นนิคมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือ WHA กับ AMATA
ครับ
เอ่อถ้าเทียบกันสองบริษัทนี้เนี่ย AMATA อาจจะได้รับผลกระทบมากกว่าเนื่องจากเพิ่งเข้าไปขยายการลงทุนพัฒนานิคมในสปป.ลาว
ครับ
ที่เตรียมเปิดขายในช่วงปลายปีนี้ซึ่งสปป.ลาวเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกสหรัฐเรียกเก็บภาษีที่อัตรา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ก็สูงกว่าทั้งเวียดนามแล้วก็สูงกว่าไทยด้วย
ครับ
ขณะที่เวียดนามเองเนี่ยสัดส่วนรายได้ของทั้ง WHA และ AMATA นะฮะก็อาจจะยังมีสัดส่วนที่ไม่มากนักนะครับเนื่องจากรายได้หลักเนี่ยมาจากการขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมที่ประเทศไทย โดยความต้องการหรือว่า demand นะฮะในนิคมที่ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากกลุ่ม Data Center ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐนะครับอย่างไรก็ตามมองว่าราคาหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมจะตอบรับเชิงลบไปอีกสักระยะหนึ่งดังนั้นจึงแนะนำเลี่ยงการลงทุนออกไปก่อนนะครับเพื่อติดตามความชัดเจนโดยเชื่อว่าหลายประเทศนั้นจะมีการขอเจรจากับสหรัฐก่อนถึงกำหนดบังคับใช้ในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้
อืม
อ่ะโดยสรุปนะคุณจรีพรเนี่ย
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าถ้ามองรอบเดียวนะการปรับขึ้นภาษีรอบเดียว
อือฮึ
ของไทยเนี่ยพรวดมาเลย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มสูงที่สุดแต่ถ้ามองสองรอบ
ครับ อืม
ของเรายังถือว่าน้อย
อา
ถ้าเทียบกับจีนและเวียดนาม
ใช่ ครับ
ก็เอาละอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกพูดอย่างไรนะฮะ
อา
ขณะที่ในแง่ของตัวของรายได้และก็กำไร
อือฮึ
คุณจรีพรก็ได้กล่าวแสดงความมั่นใจนะว่ามันจะยังคงเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง
ฮะ
นะฮะด้วยยอดขายที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วแล้วมันก็จะมากลายเป็นยอดโอน
อือฮึ
ในปีนี้รวมถึงยอดขายใหม่
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะฮะกอบกับมีลูกค้ารายใหญ่นะฮะที่ก็อยู่ระหว่างการเจรจาในการเข้าซื้อที่ดิน
ครับ
หลายร้อยไร่ในนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนผลการงานในปีนี้ได้เป็นอย่างดีขณะที่มุมของนักวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
นะฮะก็มองว่าเอาเบื้องต้นในเชิงเซนติเมนต์
อือฮึ
หุ้นนิคมเนี่ยกระทบแน่นอน
ครับ
และถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง WHA กับ AMATA
อือฮึ
AMATA เนี่ยน่าจะหนักกว่าเพราะมีพอร์ตลงทุนในเวียดนามในลาว
อา ครับ
นะฮะที่มากกว่า WHA
ใช่
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามองภาพใหญ่สัดส่วนรายได้ที่เกิดขึ้นจากเวียดนามสำหรับทั้งสองบริษัท
อือฮึ
อาจจะยังมีไม่ได้มากนักนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิคมอุตสาหกรรมในไทยเนี่ย
ครับ อือฮึ
ขณะนี้มันตกเป็นเป้าการลงทุนสำหรับธุรกิจ Data Center เป็นหลัก
อาใช่
ฉะนั้น Data Center ไม่ได้อยู่ในแคตตากรี
ฮะ
ที่จะโดนเรียกเก็บภาษีตรงนี้ฉะนั้นจึงไม่น่าจะเป็นอุปสรรคแต่ก็ย้ำนะฮะ
อือฮึ
ว่าอย่างไรเสีย
ครับ
ในแง่ของราคาหุ้นเองก็คงจะตอบรับเชิงลบไปอีกสักระยะหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าแนะนำให้เลี่ยงการลงทุนออกไปก่อนนะครับ
อืม นะ อันนี้กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะ ก็สองเด้งนะ ทั้งไทยเวียดนาม แล้วก็ AMATA นี่โดนเด้งที่สามก็คือตัวของลาวนั่นเองนะครับ